เอฟ ซี นี่ล่ะ กำลังสิไหว้ปู่แล้ว เพราะว่า ปู่เพิ่นเคย ปู่เพิ่นให้โชคให้หมาน <laughs> ปู่เพิ่นให้โชคให้หมานบัดนี้ยายเราก็เลยสิไหว้ เพิ่นให้โชคให้หมานเฮา แตกรัฐบาลแตกฮานอยเด้อปู่ เดี๋ยวเจ๊ตู่สิขอให้แม่เพิ่นจุดธูปให้ แม่เพิ่นจุดธูปให้ เพิ่นให้เฮาเนาะก็ต้องทำข่าวเพิ่นแน่นล่ะ ทำข่าวเพิ่นจักหน่อยเพิ่นให้คักให้แน่โพดเว้ย มื้อนี้เพิ่นก็สิให้อีกอยู่มื้อนี้ โอ้นี่บ่เฮียนซ่านบ้านซองเพิ่นอยู่นี่บ่แม่ อืม ปาด โอ้เฮียนซ่านบ้านซองเพิ่นอยู่นี่
นี่ล่ะนี่ล่ะเฮียนเพิ่น
อืม อยู่กกไม้นี่บ่กกอีหยังล่ะพ่อนี่
กกอันยัง
ฮะ
กกยังก็ซื้อมัน
อันหูโอ้กกอันยัง
ต้นคุมต้นกาม
ตามกลุ่มตาม
ต้นคุมต้นกามมัดเป็นขั้นสมไหม
โอ้ต้นกามที่เขาเจ้าคั้นส้มบ่
เออต้นคุมต้นกามเนี่ยเออ
ตามกลุ่มตาม
เออปู่ใหญ่
นี่พี่น้อง
ผู้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเขาเจ้า
โอ้โหหลาน ที่ข้าเจ้านะแม่หมดถึงก้อนหมดเลยว่าปู่ย่า
เงินเอฟ ซีเพิ่นได้โชคได้หมานนำเนาะ
ที่โชคได้มาน้ำปู่ย่าเด้อให้ลูกหลาน ก็เก่าหมานก็เก่าได้ปูบันของดีน้ำยาได้บาทหนึ่ง
ให้เพิ่นได้หลายกว่าเก่า พุ่นน่ะ
กูน่ะเนี่ยเรียกไปกิน
เป็ดอันอิหยังก็เพิ่นเอิ้นเป็ดพะโล้พุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเป็นคนจีนบ่แม่
เออปู แมน พี่ยาเขาเป็นคนจีนเขาเป็นเชี่ยวกันกับปูอยู่ในดอน เป็นคนจีน
โอ้ ดอนอันอัน
เราจะปูเขานี่แล้ว
โอ้ดอนตะปูอยู่พุ่นบ่
เออ เราจะปูเขานี่
อืม
ขี่ม้าเที่ยวหากันนี่แหละ
คนขี่มาหากันตลอดเนี่ย เป็นน่ะโอ
อืม้
ยจะเป็นสิบ่อยากมาปูเอ้ย
เพิ่นก็บ่ไกลเนาะพ่อพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นนั่น
อิ่มเด้ อปูเอ้ย จะมาเที่ยวหากันตัว
เที่ยวหากันโคละยับว่าไหมลูก
ก็ลูกใช้กันลูก คำหมากคำพูดกับบ่อึดบ่อยากปูยาก็เคี่ยวก็สูบด้วย แล้วก็เคี่ยวหมากสูบยา
อืม
โอ้ยโอ้ย
พุ่นน่ะยาซ่องก็มีนี่นี่นี่อันกับไฟแม่
ยาซ่อนยาซ่องก็มี อ่า
เตี้ยเพิ่นอยากสูบยาซ่อง
เนาะเฮาอันจักอันเนาะ
จูดให้เพิ่นโลดเพิ่นมักเพิ่น้เพิ่นเป็นคนจีนเพิ่นต้องมักยาซ่องอยู่แล้ว
เอ ย
เอาพี่น้อง
โทษโทษโทษ
เพิ่นให้เฮาเฮาก็ให้เพิ่นพุ่นน่ะ
โอ้ยว่าแล้วเนาะ
อาหารหวานข้าวข้าวต้มขนมผลหมากรากไม้
ยาแล้วแล้วก็ เรียกว่า สูบยาว่า อยากสูบยาสูบยาเด้อ อยากเป็น เห็นลูกหลานมาอยู่น้ำเด้ลูกหลานมาอยู่น้ำไม่ตุกับไอ้เด้อยังว่าซื้อเพิ่นโซ่ซื้อจริงเพิ่นน่ะ
ไอ้อันอดิพงษ์ท่องจอก
อันนี้พงมาอยู่น้ำปูน้ำยาเด้อรักสมรักษาลูกหลานเพี่ยมาคู่แล้วก็เชี่ยวมายาดีก็ได้ยาพันก็ได้ยานั่นก็ได้
เอา อันนี้จุดให้เพิ่นแน่
อันนี้มันนั่นเลย
แม่
ฮะ
อันนี้จุดปักไว้อันพลอันปูพันตาให้เพิ่นแน่
อันนี้ เอาใส่หมดเลยนี่
จุดจุดแม่แม่จุดซะก่อน
อ๋อเดี๋ยวเรามีขิมเล่านี่
นี่นี่นี่กับไฟอยู่นี่
มันตรงนี้เหรอ
จุดนั่นล่ะขอสามตัวเด้อปูเอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ขอสามตัวให้เอฟ
ถอยลูกถอยถอยลูกถอยถอยลูกถอยถอย
ซีเพิ่น ไปหาป่า
โคตรนี่บ่ได้ในตู้บ่ได้ย้ายจักเที่ยดิ
บ่
ก็เกิดมาแต่แม่เกิดมาจนเฒ่าปานนี้แล้วนี่
บ่
เนี่ยอยู่นี่ตลอดเด้นี่
พ่นนี่วะเต้
แม่นนี่ล่ะพวกนี้ล่ะเนี่ยแม่เกิดมาเห็นโลดนี่เอาเกิดมานี่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังนี่ยังคือเก่าเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่
อืม เฮียนเพิ่นอยู่นี่วะเต้
แม่นนี่นี่เพิ่นอยู่นี่แต่ได้มาอืม
โอ้หอมเด้บัดที่นี่
รักษาลูกหลาน
ลมทูมาทางนี่บ่
เอ้ยปูยากินกิน
กินอุดมสมบูรณ์
บ่อีหอยากบ่ยาปลาปิ้งมีหมดซุแนว
เอา จุดไหมแม่
กินเลยที่มันคือบ่นั่น
มันบ่ใหม่นี่ มันสิติดบ่
จังหวะมันล่มที่ล่ะอืม
อืมเดี๋ยว
คอยมาปูน้ำยาคอเอาเอาเอาคุณ
ย่ำมันย่ำวันศีลวันพระเพิ่นขี่ม้าลัดไปหนีวะติแม่
แม่นแม่นขึ้นไปเลยขึ้นทางไปเลยตอนนี้ขี่ม้าขึ้นไปพูนหาเจ้าปูในดอนพูนในวัดนาคราชพูนมองปูนั่นแท้ตัวปูนี่มันก็ไปหาปูนั่นโอ้ยคนขี้ลูกหลานลูกเด็บปูคุณนะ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 
บ่ อืม อืม เพิ่นนั่นอันอันเพิ่นแม่หูจักชื่อเพิ่นอยู่บ่ค่ะ
เอ้ย อันคือคือแม่ก็บ่จักชื่อเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นอันพวกอันนี้เฮานี่ล่ะ
เป็นคนจีนบ่
คนจีนลูกสาวเพิ่นนี่โอ้ยใส่สูทเหลี่ยมยามๆใส่สูทสีเขียวเขียวอยู่ใส่แม่เห็นยินอิงต้นไม้ต้นต้นไม้นี่
อืม อืม แม่เคยเห็นอยู่แม่นบ่
เอ้ยเพิ่นเห็นแล้วเนาะเพิ่นก็เห็นบ่เห็นจังไดแม่จะมาอยู่นี่เจ้าสิบปีเศร้าปีแล้วแม่มาอยู่โดนแล้วเด้อยู่นี่เพิ่นบ่ให้เป็นหยังจักเที่ยว่าซั่นดีน้ำลูกนั่นว่าซั่นน้ำลูกน้ำหลานว่าซั่นตัวมักเว้าม่วนเว้าดีเว้าม่วนจังได๋เฮามักบ่มีเว้ามักให้มักจมบ่ให้เว้านั่นหยัง
บ่ อืม โอ้ย
โอ้ ยฟังได้สิลงไปแล้วปู่ย่าเอ้ยเจ๋งมัน
ให้เอฟ ซี เพิ่นได้เด้อปู่เด้
อืมอืมที่เขาเจ้าเลยนั่นเด้อปู่ย่า
อ ขอรัฐบาลไทยเด้นี่รัฐบาลไทยมื้ออั่นวันที่อั่นสิบหกเดือนสิบสองนี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม เพิ่นก็สินั่นตัวตู่มาอยู่คราวเดียวมาเพิ่นบอกเพิ่นบอกอันไหนก็ได้เห็นบ่เออแม่ก็บ่นั่นอืม
ให้เอฟ ซีเพิ่นได้ เนาะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือคักเลยเนาะ
คนละคนเลยเห็นบ่ปู่พวกมาอยู่นี่เห็นบ่
มาได้ บ่กี่มื้อ
อันใดอะแขนซ้อนบ่
เลขอันในกลุ่มก็ให้แตกอยู่ต่ำต่ำอยู่ให้
อืม อืมอืมเป็นว่าซั่นเลยล่ะ
แตกคักแตกแน่
ปวดโฟเว้ย
นี่เลี้ยงอันนี้เป็นชุดที่สองเด้อพี่น้องเด้อชุดแรกเลี้ยงไปแล้ว ปูเวทกับปูพญานาคเลี้ยงอยู่พุ่น แต่ว่าอันนี้เป็นปูภูมิภูมิเจ้าที่
ผู้ภูมิเจ้าที่
ที่เพิ่นเคยไปบอก
บริเวณแถวนี้มันเพิ่นมัดคุมคุ้มผู้เดียวเลย
อืม
ดูแลลูกหลานบ่ให้เป็นหยัง
ที่เพิ่นไปบอกเลขเล่าสามตัวแตกที่ว่าสี่สี่หกแปดที่เพิ่นให้สามหนึ่งสามสี่หกแปดแตกเลขเล่าสามตัวกับห้าน้อยสองตัวโอ้นสามตัวห้าน้อยออกหนึ่งสามสามเล่าออกสี่หกแปดแตกสามตัวแต่ว่ามือนี้ตัวที่แรกนั่นเป็นบ่เห็นบ่เห็นตัวที่แรกแต่ว่าคล้องเบิ่งว่าเพิ่นสิให้บ่หรือคันแม่นเพิ่นบ่ให้ก็แสดงว่าเลขชุดที่เพิ่นไปเข้าฝันนี่ออกแล้ว เข้าแล้ว เพราะว่าเพิ่นไปเข้าฝันนี่ได้ เพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นให้หกตัวเป็นสามหนึ่งสามสี่หกแปดแล้วก็สองตัวเพิ่นให้หนึ่งเจ็ดกับสองหนึ่งอันนี้คือปูอยู่นี่ หรือปูหึงยากับบ่จักเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่น
ที่เพิ่นมาแล้วนะเป็นหยังกัน
เพิ่นแต่ว่าเป็นเป็นเป็นผู้หญิงเด้เพิ่นยกเสียให้เบิ่ง
อืม
เป็นยกยกเสียขึ้นเราเห็นเลขอยู่เสีย เห็นเลขอยู่เสียพื้นนั่น้
อืม เอ ย
บัดเอามาซื้อมันออกเลขเล่าวสามตัว
อืม
ตรงบ่ได้บ่ต้องกลับได้เทิงบนเทิงล่าง
เพิ่นก็สิเป็นนั่นพ่อกับแม่เพิ่นนี่ล่ะซ่อมเบิ่งเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเที่ยวเที่ยวไปหาปู่อยู่พุ่น
บ่
เพิ่นก็สิเป็นนั่นผู้หญิงผู้ชายนำนั่นแหละเพิ่นก็ไปหาเที่ยวไปหาปู่
คือเพิ่น เพิ่นคือว่าได้ยินนั่นเสียงอันอันยามวันศีลวันพระได้ยินเสียงขี่ม้าขี่หยัง
อืมได้ยินเสียงขี่ม้ากบกบกบพู้นแหล้วแต่กี้แถวนี้บ่อันคันแท้มันสิป้านได้นี่เพิ่นบ่ให้ป้านเลยเด้ไผป้านนี่ต้องงาไม้งาไหลเด้มาทางเพิ่นนี่เพิ่นสิเอาเลยเด้พ่อแม่ยายมาอยู่นี่
อืม อืม
แม่ก็เว้าเพิ่นว่าปู่ย่าเอ้ยลูกหลานสิมาอยู่นำเด้อลูกหลานสิเฮ็ดถนนให้บอกยายบอกยายก็เฮ็ดถนนให้เพิ่นบัดนี้ได้ยินเสียงขี่ม้าไปหัวเรือนน่ะย่างขี่กบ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 ขึ้นพุ่นเลย
อืม
สำบายเลยบาดนี้บ่ได้มาลำบากคือแต่กี้แต่กี้พายเรือแต่กี้น่ะเพิ่นพายเรือ
อืม อืม พายเรือเอา
แม่นมันเป็นคลองน้ำนี่ขึ้นแต่พี่เราไปลูกคลองน้ำขึ้นไปหาปู่เลย
อืมขึ้นไปวัดดอนพู้นบ่
บาดนี้พ่อแม่เอาถนนให้แล้วเพิ่นก็ขี่ม้าขึ้นเลยถนนเลยบาดนี้บ่ต้องได้พายเรือยาก
เอ
นี่มันเป็นคลองน้ำนั่นคลองน้ำนาอยู่นี่บ่เป็นคลองเรือขี่ขึ้นนำคลองเลย
อ บ่มีตัวเลขอีหลีบ่มีตัวเลขอีหลีเดะพี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นเดะเห็นบ่แต่มันเป็นเขาเป็นคะ
นั่นเห็นบ่ เอ้า ตัวว่าแม่นหยังน่ะตู้นั่นเฮ้อ
จั่งว่าคองเบิ่งแม่เห็นเป็น
โลกบ่แม่นจั่งใดแปลกงามกะดอกกะเดี้ยเบิ่งได้นาง
แปดมันบ่ชัดนั่นแหล้ว
ชัดแล้วคักบ่ชัดจะลงทั้งแม่นี่เนี่ย โอ้
ตัวที่หนึ่งแม่นบ่
ยแม่นตัวแรกนั่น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 ตัวสองคือจังเจ็ดนี่
อืม เดี๋ยวคล้องเบิ่งเพิ่นใหม่ซะก่อน
นี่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 พ่อนี่นี่เพราะว่าเป็นเป็นเป็นนั่นขามาแล้วก็นี่ออกมาแล้วเห็นบ่พี่เดี๋ยวไปเห็นตัวลูกบ่เห็นจังไดล่ะ
อืม แปดเจ็ดบ่
แปดเจ็ดท่าหนาเลยขึ้นเอ
อ้ืม
ยมางามคักเสร็จแล้วหรือแปดสิบเอ็ดหรือสิแปดเจ็ดตัวนั่นนั่น
จักถ้าเบิ่งเพิ่นใหม่ซะ
อุ้ยงามคักแปดแม่ สุดเลยมองกล้องเลยบ่ขึ้นจังไดรู้งามปานนี้ตัวบ่เห็นซะบ่นี่หืม
เห็นแต่มันยังเป็นปกติแล้วมันสิเป็นตัวชัดกว่านี้นะ
นี่ก็ชัดคักตัว ปุ่นชัดเจ๋วเลยเห็นบ่หุ่นปุ่นปุ่นทั้งชัดตัวน่ะ
บาด
เอ้ยตรงไหนมางามคักเสียบ่แปดสิบเอ็ดกับแปดเจ็ดได้เนี่ย อืมมึงตัวล่างดูมึงตัวล่างตัวล่าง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 
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอ้ยมางามคักแต่เอาทายมึงให้เพิ่นเห็นได้นั่นเห็นบ่เอาเพิ่นพี่น้องเขาเจ้าเบิ่งนำ
เบิ่งชัดๆแต่ว่าเจ๊ตู่บ่เห็นตัวเลขแต่ว่าแม่เพิ่นเห็นแปดเจ็ดว่าซั่น
นั่น ขึ้นเลยเห็นบ่ นั่นแปดเจ็ดอีเลยเจ็ดอีตัวตารางมันตัดที่พร้อมตัดขาแล้วนั่นนะ
อืม
เออ นั่นเห็นบ่มืออยู่หันแม่ก็บอกเขาจะออกออกถึกเลยเห็นมือนั่นแม่แม่เบิ่งจังซี่ล่ะ
อืม
มือเดียวแม่อยู่อันต้นอันนั่น
อยู่ต้นอันอันนั้น
ต้นอันแม่นเพิ่นขึ้นมาเฮ็ดเป็นนั่นนั่นขึ้นมาก็แม่น โอ้ยงามคักเลยแม่แปดแม่ทั้งหน้ามึงเกิงเลยออกจากกันพร้อมมาเจ็ดสิตัดปั๊บเลยตัดขาพร้อมเลยล่ะ โอ้ยตู่เอ้ยบ่งามจังได๋เห็นคักปานนี้กูเอาแปดเจ็ดกับแปดหนึ่งนำเนี่ยมันหนึ่งบอกเจ็ดเพราะว่าว่าเพิ่นตัดตัดตรงนี้อยู่ตัดทางล่างอยู่นี่นั่นเพิ่นตัดนี่พร้อมนี่ตัดขาพร้อมนี่
แปด
นั่นตัดขาเจ็ดแม่นั่น โอ
อื้
ยมาเห็นงามคักเถอะล่ะ
ม
เออเออ
แม่เพิ่นเห็นเป็นแปดเจ็ดพะนะ
งามคักนี่ โอ้ยเฮ็ดให้ลูกให้หลานเห็นดอกปู่ลองเบิ่งดูเอา ในอีหลีจังยายรักสมรักษาอยู่นี่ปู่เฮ็ดให้หลานเห็นเบิ่งดู สิได้จังซี่ล่ะก็สิ ว่าจะปู่จะตาแล้วก็ลบอูซ่าปู่ย่าจังซี่ตัว ขอพรขอหยังจากปู่จากย่าจังซี่ล่ะยามใดก็ได้
โอ
โอ้
้
ยมาเฮ็ดงามคักแท้เบิ่งนี่พ่อข่อย
ถ้าเบิ่งตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อ
เทิงหัวเธอเลย
แต่ว่าแม่เพิ่นเห็นเป็นแปดเจ็ดว่าซั่นว่า
นี่ หัวเธอเลยมันขึ้นกายหัวเลยเนี่ย อืมอืม อืม
ปาดปู่คือ
คักงามคักเลย
ลูกหลานเพิ่นก็หลายเนาะแม่เนาะ
เคยเห็นแต่เสียโอ้ยแม่เคยเห็นแต่สีเสียเดียว โอ้
ลูกหลานเพิ่นก็หลาย
เป็นนั่นเป็นนั่น
อืม
บริเวณนี่แม่นเพิ่น มันไม่เป็นไรเด้
อืม
ฉันเพิ่นสิเขาว่าเขาจะบอกคุณฉันเพิ่นตัวมั่งเขาเป็นบ่เพิ่นมามั่งจักสิแต่แม่เกิดมาไม่เห็นเลย
โพ่นเนี่ย
แม่น เกิดมาเห็นเลยจนแม่จนแม่เสียไอ้ถึงแปดสิบปีแล้วว่าซั่นซะไปแม่นบ่ล่ะอายุเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ยเอาคือเบิ่งแม่เกิดมาไม่เห็นเลยแต่กี้มันจะเป็นทางงัวขึ้นเกียนขึ้นมาจากถนนใหญ่นี่ขึ้นไปนี่นี่แล้วก็ขึ้นซอดขึ้นถึง
มั่งบ่ได้ อืม อืม
เทิงโคกเลยนี่ขางเฮียนเพิ่นไปนี่ เป็นทางเกียนออกไปนี่
อืม
จะได้มา
อืม
พุ่นเกียนมาจากถนนใหญ่พุ่น
โอ้ย มืดตึ๊บเลยบ่เห็นเลย
โอ้
แต่ว่าแม่เพิ่นเห็นเป็นแปดกับเจ็ด
ย ตูบ่เห็นเลยตินี่ ตูบ่เห็นเลยบ่นี่
มันเป็นขับข่ายขับค่าแต่ว่าบ่เห็นเป็นตัวเลข
โอ้ยบ่เห็นจังไดลูกงามก็ดอกกระเดียบางแน่พุ่นน่ะตัวแปรกับเกี่ยวกันล่องอ้อมงามคักตัวล่างก็เป็นเจ็ดคักๆเอ้ยให้ถึงเด้อปู่ย่าเอ้ยลูกหลานได้เด้อปู่ย่าสิดังปู่สังฟ้าบ่แม่นว่านั่นเด้บ่แม่นว่าลูกหลานสิมางมนั่นนี่แต่ว่าให้ลูกหลานเขาให้ได้อยู่ได้กินปู่ก็สิเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าจังซี่ตลอดไปนี่ปู่ย่านี่ดอกคุณรักษาลูกหลาน
อืม ห้วยงั้นแตก
เอ
สามตัว้เนาะ
ยอืม
ให้ไปเข้าฝันซะไป
อืมเออเอาเข้าฝันซะ
ไปเข้าฝันลูกซะมื้อแลงไปเข้าฝันลูกซะว่าอั่น
เออแล้วมักฝันเออเออ เออเขาบอกขอเพิ่นเอาขอเพิ่นเอาอยู่กับเขาเว้าเฮา
จ้ะ คือจังงั้นคือจังเลขหาเนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะ
อืม อืมคือปู่ อืม
ให้เพิ่นไปเข้าฝันซะ
คือปู่เคยบอกนั่นล่ะคือปู่เคยบอกเขานั่นล่ะปู่ก็จักแต่ตัวเฮียนซ่านก็ได้
จ้ะ ไปอยู่ใกล้ๆนี่ตอดไปเข้าฝันโลด
อืม อืมคือปู่นี่ล่ะ อืม
ฝัน ฝันคือมื้ออั่นนั่นนะ
อืมอืม คือปู่ย่าให้นั่นล่ะลูกหลาน
โอ้ยเลขหา
อื
แม่เราเห็นแปดเจ็ดเจ๊ตู่เห็นห้า
ม อืม เออเอา
ก็แสดงว่าจะเป็นแปดเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อแปดเจ็ดห้า
อืม เออ งามคักเลยแม่แม่ขึ้นหน้าข้างหน้าคายทานเคยเบิ่งเด้
จ้ะแปดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
อืมอืมอืม
โอ้ยตรงกับเลขจานโกฟันธงแท้เนาะ
เอ๊ะ
จานโกฟันเจ็ดห้า
อัน
อยากได้เงินซื้อเอาโลดว่าซั่นว่า
อืมโอเควัฒนาอืม
พี่น้องมีซ้ำนี่
เออเออเออ
ได้แค่นี้ค่ะแปดเจ็ดห้า
สามตัวดี
เพิ่นให้ซ้ำนี่เนาะ
โอ้ ยคืออืมการ
รวยๆกันสุผู้สุค้น
ปู่เด อมาขอน้ำปู่น้ำยานี่ล่ะเอ้ย